สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับความเคลื่อนไหวของกีฬา Olympics นะครับ ซึ่งกีฬาก็ได้จบรอบแรกไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีความทรงจำมากมายเลยนะครับ นักกีฬาหลายๆท่านก็ทุ่มเทจนบาดเจ็บนะครับ และก็เรื่องของจีนและญี่ปุ่นนะครับที่ตกรอบแรก รวมถึงเกาหลีใต้ซึ่งเป็นทีมที่ไม่ได้มีความพร้อมตั้งแต่แรกนะครับ ผู้เล่นขาดๆเกินๆแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นหนึ่งในเอเชียที่เข้าในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็ความทรงจำมากมายเลยนะครับสำหรับเกิดขึ้นใน ช่วงรอบแรกของกีฬา Olympics นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าหลังจบรอบแรกไปแล้วนะครับ มีการจัดการแข่งขันในรอบที่ 2 อย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีรูปแบบที่จะ แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าการจัดในรอบที่ 2 เขามีรูปแบบการจัดอย่างไร โดยตรงนี้นะครับเราจะจัดอันดับ 1 ถึงอันดับ 4 ของแต่ละกลุ่มนะครับ โดยการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งหมดก็จะเห็นว่ากลุ่มที่1นะครับบราซิล เซอร์เบีย เกาหลีนะครับ โดมินิกัน ญี่ปุ่น เคนยานะครับ อันดับ 1-6 และกลุ่มที่2นะครับก็จะมี USA อิตาลี ตุรกี รัสเซีย จีน และอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งทั้ง2กลุ่มนะครับก็ต้องตัดลำดับที่ 5 และที่ 6 ทิ้งไปนะครับ ก็จะเหลือแค่อันดับที่ 1 2 3 4 และกลุ่ม B ก็จะเหลืออันดับที่ 1 2 3 4 เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในกลุ่มที่2นะครับก็จะมีการแบ่งกลุ่มดังนี้นะครับ ก็คืออันดับที่ 1 ของกลุ่ม A ไปเจอกับอันดับที่ 4 ของกลุ่ม B แล้วก็อันดับที่ 1 ของกลุ่ม B ไปเจออันดับที่ 4 ของกลุ่ม A ส่วนอันดับที่ 2 เจอกับอันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 ก็เจออันดับที่ 3 ของแต่ละกลุ่มนะครับ ซึ่งก็เป็นการจัดรูปแบบการแข่งขันในรอบที่ 2 เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งทีมใดที่แพ้นะครับก็จะตกรอบทันทีนะครับ จะคัดแค่ 4 ทีมสุดท้ายที่เข้าสู่รอบ semi-final นะครับ สำหรับคู่แรกนะครับ เราจะพิจารณาว่าทีมเกาหลีใต้และตุรกีนะครับ ทีมใดที่จะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าเกาหลีใต้ก็ไม่ได้เป็นทีมที่เราคิดว่าจะเข้าไปใน 1 ใน 8 นะครับ แต่พอการแข่งขันจบลงเกาหลีใต้เข้าไป 1 ใน 8 ซึ่งถ้าเทคะแนนตรงนี้นะครับ ทีมที่ได้เปรียบก็คงจะเป็นตุรกีนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ต้องรอดูผลการแข่งขันพรุ่งนี้เช้านะครับว่าการแข่งขันจะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ในเช้าวันที่ 4 นะครับ เราก็คงจะเห็นนะครับว่าเกาหลีใต้หรือว่าตุรกีนะครับ ที่จะเป็นทีมที่เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ และอีกหนึ่งคู่นะครับก็คือ USA กับโดมินิกันนะครับอย่างที่บอกไป USA ตอนนี้เหลือผู้เล่นประมาณ 10 คนนะครับเนื่องจากได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนโดมินิกันก็ยังมีผู้เล่นที่ครบทีมนะครับตรงนี้ถ้าพูดในเนื้อของการเล่นแล้วนะครับ USA ก็เหนือกว่านะครับเราก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทีม USA หรือว่าโดมินิกันที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะและก็เข้าไปเป็น1ใน4ในรอบ semi-final ได้นะครับ ส่วนคู่ที่3ที่พบกันนะครับก็จะเป็นเซอร์เบียและอิตาลี2คู่นี้นะครับ2ทีมนี้ถือว่ายากมากๆนะครับอาจจะมีการเล่นถึง5เซตนะครับกว่าที่จะได้ทราบว่าใครเป็น1ใน4ที่จะเข้าไปในรอบ semi-final ได้นะครับอิตาลีก็มาหนักมาหน่วงนะครับเกมบล็อกดีส่วนเซอร์เบียก็หลักๆก็จะเป็น บอสโควิกนะครับก็ต้องดูนะครับว่าเกมทีมไหนจะแน่นอนกว่านะครับในการแข่งขันในวันที่4ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับสำหรับอีกหนึ่งคู่นะครับคู่สุดท้ายก็คือบราซิลแล้วก็รัสเซียนะครับก็ถือว่าเป็นที่1ของสายคือบราซิลแล้วก็มาเจอที่4ของสายคือรัสเซียนะครับทีมทั้ง2ทีมนี้นะครับก็ทิศทางน่าจะเป็นบราซิลมากกว่านะครับแต่ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับวันจริงวันที่เป็นรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วทุกทีมสู้ตายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมารอลุ้นแล้วก็มาเชียร์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็โอกาสของบราซิลก็มีสูงกว่านะครับ สำหรับตรงนี้นะครับเราก็จะได้ชมการถ่ายทอดสดเช่นเคยนะครับซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดในวันที่4นะครับตอนเช้าเลยนะครับ 7 นาฬิกานะครับเกาหลีพบกับตุรกีหลังจากนั้น 11 นาฬิกานะครับโดมินิกันพบกับ USA และก็ 15 นาฬิกานะครับเซอร์เบียพบกับอิตาลีรวมถึง 19:30 น.นะครับบราซิลพบกับรัสเซียนะครับนี่ก็เป็นตารางแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันที่4นะครับ และก็เรื่องที่น่าเสียดายก็คือ2ทีมเอเชียของเรานะครับทั้งจีนและก็ญี่ปุ่นก็ตกรอบแรกไปนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับจีนก็เคยได้ Olympics ในปี 2016 นะครับสำหรับปีนี้ก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายของ โค้ชอย่างหลางผิงนะครับรวมถึงนักกีฬาหลายๆคนด้วยนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับก็คือทีมญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มทีมมาเพื่อหวังเหรียญ Olympics ในปีนี้นะครับที่ตนเองเป็นเจ้าภาพแต่สุดท้ายก็พลาดไปนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมนะครับขอให้สู้ต่อไปนะครับ ก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับก็เป็นกำลังใจทั้งหมดเลยนะครับให้กับทั้งสองทีมสำหรับแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ